จังหวัดภาคตะวันออกเลยดีไหมครับ
ดินแดนแห่งอิทธิพลครับจังหวัดทางภาคตะวันออกเชิญครับ อ่ะสจสำเริงนำมาเลย
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเสื้อแดงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ พวกผมชาวตะวันออกนะครับวันนี้ก็มากันเยอะนะครับ เวทีไม่พอนะครับเอามาแค่นี้ก่อน พี่น้องที่รักครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ แดงสมุทรปราการคุณนิดคุณไก่นะครับ คุณวุฒิคุณ คุณวุฒินะครับ แดงระยองคุณโจ้คุณศักดาครับ แดงพัทยาห้าสองแม่ปุ๊ครับและก็ท่านประธานสมชายนะครับ แดงพัทยาคุณสุเอ่อสุสุจิตสุพิชาครับ แดงศิลชานะครับ แล้วก็ พี่เหน่งครับพี่เหน่งคนไหนครับพี่เหน่งนะฮะ แดงปราจีนบุรีนะครับคุณพี่สง่านะครับคุณหมอสง่า แล้วก็พี่ขาวครับนะครับ พี่น้องที่รักครับวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี ผมสจสำเริง ออกตรงนี้ ออกจากตรงนี้ตอนที่พวกเราขึ้นมอบตัว พี่น้องที่รักครับ มันฆ่าพวกเราจริง ศพเต็มไปหมดแต่พวกมันไม่ผิดเลยครับพี่น้องครับ ความตายของวีรบุรุษของเราที่อยู่ข้างหลังผม และวันนี้ผมจะไม่ลืมคนนี้คนหนึ่งก็คือเสแดงครับพี่น้อง โหดังๆ พี่น้องที่รัก เสแดงยังอยู่ในใจของพวกเราใช่ไหม ตอนนี้เสแดงเป็นขุนพลเป็นนายพลเทวดาไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พี่น้องที่รักส่วนเก้าสิบเอ็ดคนก็เป็นนักรบเทวดาเหมือนกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ความเจ็บปวดของพวกเราทุกคน ผมรู้ว่า ทุกคนเจ็บปวดหนึ่งปีที่ผ่านมา พวกมันโกงบ้านโกงเมือง ยังไม่พอเสือกโกงความยุติธรรมไปอีกครับพี่น้อง ถามว่าพวกเรายอมไหม ยอมไหม ยอมไหม เราจะเปลี่ยนพลังของเราเป็นคะแนนดีไหมดีไหม พี่น้องที่รัก ผมคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่เคยกลัวอภิสิทธิ์ไม่กลัวสุเทพไม่กลัวใครทั้งนั้น ยกเว้นคนเดียวที่ผมกลัวคือรู้ไหมครับกลัวพวกคนเสื้อแดงเท่านั้น คนเสื้อแดงให้ชีวิตผม เอส ซี ปาร์คก็ไปช่วยผม อยู่กับผมกาดบางคนเอาตัวปิดผมเพื่อไม่ให้ผมโดนยิงนี่คือบุญคุณที่จำไม่รู้วันจบครับพี่น้อง พี่น้องที่รัก วันนี้เขาบอกว่าให้สดุดีวีรชน ผมบอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยวีรชนทุกท่านอยู่ในหัวใจของคนเสื้อแดงเสมอใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม พี่น้องที่รักครับ เราจะทวงความยุติธรรมกลับมา ถ้าไม่มีความยุติธรรมประเทศนี้ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน พี่น้องที่รัก ผมรู้ว่าทุกคนรักกัน นะครับเราจะรักกันจับมือกันและวันข้างหน้าเราจะตั้งรัฐบาลและเราจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าไหม เอาไหม เอาไหม พี่น้องครับ ผมมีบทกลอนอันหนึ่ง ซึ่งไม่อ่านก็ไม่ได้ นะครับบทกลอนนี้มาจากไม้หนึ่งซึ่งเราจำได้ไหมครับไม้หนึ่งจำได้ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือกับไม้หนึ่งกอคุณทีครับพี่น้อง ผ่านคืนวันวันวาดราชดำริ ผ่านสันติวิธีธาตุราชประสงค์ ผ่านสาราแดงที่ยังเด่นดำรง ผ่านสวนลมสีลมดงคนดี ผ่านเพลินจิตมิตรด้านยันวิทยุ ผ่านประตูน้ำเหมือน เป็นประตูผี ผ่านรางน้ำในวงล้อมเขาล้อมตี ผ่านบทขยี้ไปถึงสามเหลี่ยมดินแดง ผ่านคลองเตยบอนไก่คนใจสู้ เผายางรถพลางศัตรู หลังเลือดแดง คล้ายเป็ดไก่หมูหมามันฆ่าแกง ไม้ไผ่พุ่งแดงไม่ถึงเทพซาตาน คล้ายเป็ดไก่หมูหมามันฆ่าแกง ไม้ไผ่พุ่งแทงไม่ถึงเทพซาตาน ขอเสียงตบมือกับไม้หนึ่งครับพี่น้อง รัฐบาลชาติชั่ว คุณจงจำไว้ บาปบุญเนี่ย มันไม่มีตัวตน แต่มัน มีผลชัดเจนเร็วๆนี้ครับพี่น้องขอบคุณครับพี่น้อง
ต้องขออภัยแกนนำทุกท่านและก็ต้องขอบคุณจริงๆเนื่องจากว่า เวลาการถ่ายทอดเหลือนิดเดียวแล้วเรายังมี
ผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงเอ่อผมขอแนะนำนะครับประธานพัทยาครับคุณจุลีพรครับ
ค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน หนึ่งปีที่ผ่านไปความเจ็บปวดยังไม่หาย แต่วันนี้ คุณจตุพรและพี่ชายยังอยู่ในคุก และก็อยากให้พี่น้องรำลึกถึงคนที่ตายณวันนี้ ที่พวกเราเคยเจ็บปวดด้วยกันมานะคะ มีความรู้สึกว่าตื้นตันใจมากที่เห็นพี่น้องเสื้อแดงเราทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ขอให้พี่น้องต่อสู้ นัดกันเจอที่คูหาเลือกตั้ง ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ไม่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ทางนี้ครับไม่รู้ครับไม่รู้อะไรเลย
ขอบคุณพี่น้องแกนนำทางภาคตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับ